อีกรอบเลยอีกรอบ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วขับลื่นกว่าเดิมไหม
ไม่ไม่ลื่นนะเมื่อก่อนมันลื่นนะ
ไม่ใช่หมายถึงว่ารถมันลื่นไหลกว่าเดิมไหม
อ๋อมันลื่น ไหลเลย
ไม่ใช่คลัตช์ลื่น เวลาเปลี่ยนเกียร์ถ้าอยากสับระเบิดไม่ต้องยกคันเร่งเลย เหยียบคลัตช์อย่างเดียวเกียร์สามได้เลย เหยียบคันเร่งสุดเลย เหยียบสุดไปเลยนะ เหยียบคลัตช์อย่างเดียว เป็นไง ไม่ลื่นนะ
แต่เมื่อก่อนต่อเกียร์อย่างงี้ไม่ได้นะพี่
นี่โหมดหนึ่งนะ เวลาซัดไม่มีควันเลยเห็นปะ ของเก่าเยอะใช่ปะ
ของเก่าไอ้ด่าเลย พวกด่าเลย
อะไรนะพี่ ฮะ
ของเก่าพวกด่าเลยนะพี่
เสียงมันดัง
แกชูหมดเลย
นี่ส่วนมากเขาไม่ได้เจ้าชู้ที่หน้าตาพี่อยู่ที่นิสัย
ใช่ พี่ผมก็หน้าตาไม่เจ้าชู้ดูดิ
ไอ้เจ๋ง
เออ
อาการอะไรนะพี่ถามอีกที
เอ่อควันเยอะครับ แล้วก็ เหมือนไปปลายมันมันอืดอ่ะ
แล้วก็คลัตช์ลื่น
ครับ
เหมือนคลัตช์ลื่นมันจะไม่ใช่ว่าคลัตช์ลื่นเหมือนคลัตช์ลื่น
ใช่ ขาขาลื่นเลยแหละ
แต่ที่ผมเห็นนะที่ผมเห็นเมื่อกี้ที่เปิดดูมันมันมีอาการคันเร่งไม่ค่อยเนียนละหนึ่งอย่าง ถ้าขับลอยตัวแล้วเหมือน เหมือนมันเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอ่ะ เจ๋งคุณครับ ฝั่งนู้น แล้วก็ถ้าเหยียบเต็มๆมาเหมือนคลัตช์ลื่นจริงๆต้องเหยียบเต็มๆนะ
ใช่
แล้วก็ เหมือนมันรวนไปหมดอ่ะเขาโจรแปลกๆมากที่ผมที่ผมดูนะผมไม่รู้นะ
ครับ
แต่ว่าผมเทียบกับกับกับตัวรหัสกล่องเดียวกันอ่ะมันมัน มันเหมือนเละอ่ะ
ใช่เพราะมันจูนมาตั้งแต่รถไอ้ตัวนี้ออกมาใหม่ๆอ่ะ
เหรอ
ใช่เหมือนช่างเขายังไม่ไม่ค่อยเก่งด้วยผม
ช่วงนั้นนะเนาะมันยังใหม่ๆอยู่
แล้วผมก็ไม่ได้ทำอะไรอีกเลย ทำแต่ช่วงล่างเป็นพวกโช้ค
เข้าเกียร์เบิ้ลได้ไหมตอนอันเดิม
เบิ้ลได้แต่กันถ้าเกิดขับแล้วมันต่อเกียร์ไม่ได้
หมายถึงว่าต่อเกียร์ยังไง
เหมือนเหมือนว่ามัน สับสับไปมันไม่ไม่ไปอ่ะใส่เกียร์ไม่เข้า
ซัดนะ
เฮ้ยใส่เกียร์ไม่เข้าไปที่เราแล้ว
มันมันมันต่อไม่ต่อไม่ได้
เป็นที่เราแล้ว
ต้องต้องมันต้องยกอ่ะ
ไม่ปกติเข้าเกียร์แล้วเหยียบคราวนี้เบิ้ลแล้วมันเร็วไหม
ตอนตอนไหน
ตอนตอนแรกอ่ะ เนี่ยอันนี้ผมปลดให้มันเบิ้ลได้
ก็เบิ้ลก็เบิ้ลได้
ไม่รู้พี่ ไม่รู้พี่ได้สังเกตหรือเปล่าบางคนไม่ได้สังเกตหรอกเบิ้ลได้เบิ้ลได้เบิ้ลได้แต่ว่ามันไม่เหมือนกัน มันเบิ้ลได้แต่มันจะหน่วงหน่วงอันนี้มันจะไวเลย
ใช่
เบิ้ลได้
เออเบิ้ลได้ถ้ามีตังค์
เป็นไร
ไป ดูควันด้วย ลื่นเปล่าครับอ่ะ
นี่ยังไม่เหมือนไม่ลื่นนะ
ไม่กูถามพี่เขา
ไม่ตอนนี้ไม่ลื่นแต่เมื่อก่อนลื่นนะพี่
อะไรเจ๋งยิ้มอะไรวะ เราวิ่งไปไงบ้างเมื่อกี้
มันช่วง
กูถามพี่เขา
ไม่ผมก็บอกมันมันเป็นที่อะไรของมึงเนี่ย ข้างนอกข้างนอกข้างนอก แม่งเอ้ย
ไม่ได้บอกกูใช่ไหมเมื่อกี้
ไม่ไม่ได้ พี่ผมไม่ใช่เด็กปีนเกลียวขนาดนั้นพี่ก็รู้
ใช่เปล่ ไป เอา เป็นไงพี่ พยักหน้านี่คือเอองั้นอ่ะ
ก็ มันเออมันไม่เลื่อนแบบไม่ผมเหยียบแบบ
มันไม่วอดมันไม่วอด
อืม
อันเก่ามันจะเหมือนน้ำมันหมดคาบูอ่ะ
ใช่ใช่ เหยียบแล้วเหมือนมันเหมือนแบบปลายมันมันมันวอดใช่
ไม่เดิน มันเหมือนน้ำมันขาดคาบูอย่างที่ผมบอกแหละเหมือนเคยเล่นมอไซค์ป่ะล่ะ
เคยเคย
ถ้าเล่นมอไซค์ก็อย่างนั้นแหละเหมือนบิดแล้วมันโวดแบบนี้ เมื่อกี้ไม่มีควันเลยนะได้ดูป่ะ
ไม่เห็น
อันเก่าเยอะใช่ป่ะ
ใช่เก่าท่วมเลย
เดี๋ยวให้พี่เขาหันไปดูควัน อ่ะพี่ดูควัน หลอกหลอกหลอกเดี๋ยวก่อนดิ
อ๋อ
แหมจะหลอกพี่เขา
เหยียบไม่ได้มันมืด
ผมผมจะบอกว่ามันจะมองเห็นเหรอ
มันมืด
เดี๋ยวพี่ก็ไม่คุยกับผมอีก
แหมจะหลอกให้พี่เขาหันคอไปไอ้นี่มึงก็ยัดเกียร์ไป อ่ะเดี๋ยวพี่หันไปดูควันนะอันนี้อันนี้จริงๆ เป็นไงบ้าง
ออกตอนขับเลย
อ่าออกแต่ตอนสับอย่างเดียว เฉพาะสับระเบิดอะถ้าพี่สับไม่ระเบิดควันไม่ออก
พี่คงไม่ทำระเบิดตลอดทางหรอกผมว่า
เพราะว่า พี่น่าจะสับเกียร์ไม่เข้าเพราะพี่บอกอยู่ อยู่ที่คนขับด้วยนะสับเกียร์ระเบิดไม่ระเบิดอ่ะ เดี๋ยวโหมดหนึ่งผมเอาสับระเบิดออกดีกว่าเอาเอาบางๆ นี่โหมดหนึ่งนะ เวลาซัดไม่มีควันเลยเห็นป่ะ ของเก่าเยอะใช่ป่ะ
เก่าไอ้ พวกด่าเลยอะ
อะไรนะพี่ ฮะ
ของเก่าพวกด่าเลยนะ
เสียงมันดังเสียงมันดัง
อันนี้โหมดสอง โหมดสองจะมีควันไป เป็นไงบ้าง เยอะแล้วของเก่าไหม
ไม่เท่า
น้อยกว่าเก่าอีกเหรอ
น้อยน้อย
เนี่ยเยอะสำหรับผมละ เยอะป่ะเจ๋ง
เยอะ
มันเก่าพูดง่ายเหมือนสิบล้อแหละ
โอ้ ให้พี่เขาลองขับหน่อยดีกว่า
ได้
ไม่เผื่อเขา เผื่อเขา เข้าเกียร์เข้าอะไรผิดไงจะได้คอย
อ่าใช่
train หน่อย เดี๋ยวให้เจ๋งไปถ่ายควันให้ดูหลังรถ
เฮ้ยเดี๋ยวผมไม่ต้องดูแล้วควันนะพี่เขาโอเคแล้วเนาะ
ไม่ต้องไม่ต้องความ
ใช่ อ่าไม่ต้องไม่ต้อง โอเคพี่ขอบคุณมากที่ช่วยกัน
เองเหยียบ
ให้หนูนั่งหลังเลยเหรอ
มาพี่
เองเหยียบอันนี้
ไม่พี่พี่เหยียบไปนู่นก็ได้
เฮ้ยหมาเหรอวะ
มามา
เห็นเป็นหมีเหรอ
เปิดโหมดหนึ่งให้ลองก่อน
ประตูสนิทด้วยพี่
นี่นะครับ
โอเคผมปิดเบาไงนึกว่าไม่สนิทล็อกก่อนเดี๋ยวร่วง
ไอ้โทรมาเวลานี้ อ่ะ
ครับ
คันเร่งไวกว่าเดิมไหม
ไวครับ
ต้องต้องทำใจให้ชินให้ทำตัวให้ชิน
ครับ
โอ้ โอเคโอเคยังอยู่ยังอยู่
อ๋อต้องปิดโค้ดครับ
อ่ะ ขับลื่นกว่าเดิมไหม
ต้องต้องปิดโค้ดครับ
ไม่ไม่ลื่นนะเมื่อก่อนมันลื่นนะ
ไม่ใช่หมายถึงว่ารถมันลื่นไหลกว่าเดิมไหม
อ๋อมันลื่น ไหลเลย
ไม่ใช่คันลื่น
ถ้าคาดว่าก่อนลื่นเลยมันเหยียบอย่างนี้ไม่ได้เอ้ยไม่ใช่ไปปลายอ่ะ
ไปไปเดี๋ยวต้องลองขับดูก่อน
ใช่ครับ
แต่ว่าขับธรรมดาเนี่ยขับลื่นไหลกว่าเดิม
ปกติ ใช่ครับ
ใช่
ขับง่ายกว่าเดิม
ก็ต้องปิดโค้ด
ตกใจเลยขับไม่ลื่น
ลื่นกับยางไงตอนเนี้ย
ไม่ไม่ครับต้องปิดโค้ด
เวลาเปลี่ยนเกียร์ถ้าอยากสับระเบิดไม่ต้องยกคันเร่งเลย
ปิดโค้ด ปิดโค้ดใน remap แบบ
แล้วก็แล้วก็ เหยียบคลัตช์อย่างเดียว
กระแทกใส่เลยนะ
ต้องปิดโค้ดใน remap พี่
ใช่ครับ เกียร์สามไป
ไม่เผื่อจะได้
เกียร์สามได้เลยเหยียบคันเร่งสุดเลย เหยียบสุดไปเลยนะ เหยียบคลัตช์อย่างเดียว
ครับ
เป็นไง ไม่ลื่นนะ
ครับครับ
แต่เมื่อก่อนต่อเกียร์อย่างนี้ไม่ได้นะพี่
ครับครับ
อ่ะ
ได้
พี่ไม่ได้อยู่กับผมอ่ะพี่ก็เลยอาจจะไม่ได้เก่งไงพอเก่งปุ๊บมันก็เลยแบบเฮ้ยกูต้องเข้าให้ได้เลยวันนี้หรือเปล่า
อ๋อ
แล้วรถมันเดินดีกว่าเดิมไหม
เดินดี
นี่โหมดหนึ่งแล้วเนี่ย โหมดสองมันแรงกว่านี้อีก แต่ว่าเวลาอยู่กับแฟนน่าจะขับโหมดสองไปนะ
ผมเหยียบสุดตีนตลอด
ได้เหรอ เออซิ่งได้มีแฟนซิ่งได้ก็ดีพี่ ส่วนมากลูกค้ากล่องจะตัดก่อน
ผมไปพิจิตรมันเหยียบกดอย่างเดียว
โอ้โห นี่กลับกลับรถเดี๋ยวลองโหมดสองอีกทีพี่ เมื่อกี้โหมดหนึ่งนะคือไม่มีควันเผื่อพี่แบบ กดแบบทางแบบเร่งด่วนต่างจังหวัดอะไรแบบนี้คันหลังไม่ด่าแน่นอน เมื่อกี้จะสับระเบิดจะไม่มีควันละโหมดเมื่อกี้ผมเอาออกให้ไงในโหมดหนึ่ง ต่อให้โหมดสองก็ยังน้อยกว่าอันเก่าพี่อยู่ดีอ่ะอย่าเพิ่งเหยียบนะขับธรรมดาก่อน ไม่ชินไม่ชิน
ยกคันเร่งเลยเป็นไงพี่ว่าอย่าเพิ่งเหยียบ
เนี่ยถ้าชินแล้วก็ขับง่ายขับลื่นเลย แต่ชอบมากเลยเมื่อกี้ลื่นกว่าเดิมไหมพี่ไม่ลื่น
ใช่ไหม <laughs> เข้าใจผิดคนละเรื่องกัน
เออคนละลื่น อ่ะลองเหยียบเลยพี่ ลากมาเลยสุดเลย นี่โหมดสอง โอ้โหเป็นไงนะ
โอ้โหเป็นไงเป็นไงเบรกพี่เบรกรถ
พอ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 
โอ้โห
กลับรถเลยกลับรถเลย
เหี้ยเหี้ย ถามจริงพี่เห็นรถป่ะเมื่อกี้
หมาไปไหนแล้วเนี่ย
แล้ว
เห็นอยู่
ยังไม่เห็นเหรอ
เห็นอยู่
อ๋อ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวคลัตช์จะลื่นของจริงคราวเนี้ย เวลาซัดแบบเนี้ยพยายามอย่าซัดต่อเนื่องหลายรอบ เพราะว่ามันคลัตช์มันร้อน ถ้าสมมุติยังไม่อยากเปลี่ยนนะ ก็นานๆพอแต่ถ้าชีวิตประจำวันคงไม่ได้กดบ่อยๆแบบนี้หรอกนานๆกดที
อันนี้เมื่อกี้หมวดสองใช่ไหมพี่
ใช่
มีหมวดสามไหมพี่เขาบอก
อยากได้อยากได้หมวดสามอะ
ถ้าอยาก ถ้าอยากอยากไปกว่านี้อีกก็ขยับเป็นของพี่แก้วาล์วยังนะ
แก้อะไรครับ
แก้แล้วก็กระป๋องเวเกต กระป๋องเวเกตก่อนก่อนที่จะเปลี่ยนโบอ่ะเปลี่ยนแค่กระป๋องอย่างเดียวพอ กระป๋องอย่างเดียวก็ไม่กี่บาทแต่ว่าใช้แบบนี้ลองดูก่อนขับมันขับง่ายกว่า ถ้ากระป๋องอะบูทจะติดช้ากว่านี้หน่อยแต่ว่าดึงดีกว่านี้เยอะ อ่ามันมันได้อย่างเสียอย่าง แต่ถ้าเปลี่ยนเทอร์โบต้นก็จะหายกว่านี้เยอะ
อ๋อ
แต่ท้ายก็จะดึงขึ้นไปอีก
เป็นไป
โหดึงคนละเรื่องเลย ตรงไปได้เลยพี่ นี่ถ้ายังไม่เรียกกลับก็แวะเที่ยวงานลาดปลาเค้าได้พี่ ผมนี่อยากไปใจจะขาดรถไม่หมดสักที ไอ้รถเราวะเนี่ย ไม่ใช่
แม่งแอบเปลี่ยนล้อเด็
เหมือนเลย
เหมือนรถเรา
หึ
คุยคนเดียว <laughs> อะไรของพี่เนี่ยเออ
เอา
ไปพี่
แกจะไปไหน
ผมปรับผมเปิดเบอร์สองให้นะคันเร่งไฟฟ้าถ้าพี่ไม่ชินเดี๋ยวผมลดให้ก่อนได้นะ
ครับ
ไวไปป่ะไวไปไหม
ได้อยู่
ระวังเลยนะพี่ เมื่อเช้าลุงแม่งเลยเบรกเกือบชนตูด เรียบร้อย
พี่นี่โอนได้ไหม
ได้ครับ
อันขาวอันขาว
เออ อยู่ข้างขาวต่อแล้วปาเจโร่ใคร
เท่าไหร่อ่ะไอ มีอะไรบ้างกล่องแมปคันเร่ง
ขยับออกให้ก่อนดิเดี๋ยวจูนรถแป๊บนึง ต่อข้างๆฮะข้างๆเนี่ย
กล่องลิ้น
พี่โอนเลยก็ได้ครับ เดี๋ยวผมกลับเลย
นี่หมดหนึ่งนี่หมดสองนี่ปิดใช้หนึ่งไปก่อน
ไม่ใช่ปลั๊กตรงรุ่นใช่ปะ
พอตรงรุ่นนี่ตรงรุ่นตรงรุ่น
ใช้ตรงรุ่นครับตรงรุ่น
พอตรงรุ่นแล้วก็มีสาย แอร์ โฟร์ เพิ่ม แปดหมื่นห้าทั้งหมด
อ้าวแล้วผมนับไงแสน